หน้างานตอนนี้ที่บ้านหัวดูนขามใหญ่นะคะ จังหวัดอุบลของเราเป็นงานกำแพง เทรอบบ้านสูงหนึ่งเมตรนะคะ เสาสูงสองเมตรหน้าสีค่ะ ตัวนี้จะเป็นกำแพงสูงหนึ่งเมตร เสาสูงสองเมตร ราคาอยู่ที่เมตรละพันสองร้อยบาท รวมค่าของค่าแรงนะคะ ตรงนี้จะเป็นงานเทคอนกรีตทั้งหมดนะคะ ลูกค้าไม่ใช่งานก่อฉาบนะคะ เป็นการเข้าแบบประสานเหล็กแล้วก็เทซีแพคเลยนะคะ พอแกะแบบออกมาก็จะเป็นผิวขัดมันแบบนี้นะคะ ของเราไม่กักราคาค่ะ บอกหมดจะหน้างานยากหน้างานง่าย ก็ราคานี้นะคะ ของเรารับราคานี้ค่ะ ถ้าเป็นกำแพงกันดินจะเป็นเสาหน้าห้านะคะ ความสูงที่หนึ่งเมตรตัวกำแพงนะคะ เสาสูงสองเมตรเหมือนกัน เพียงแต่ว่าจะเป็นเสาหน้าห้า ถ้าเป็นกันดินจะอยู่ที่เมตรละพันห้าร้อยบาท รวมค่าของค่าแรงนะคะ มีสเตย์ลังไว้ด้านในทุกต้นนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นกำแพงแบ่งกั้นเขตแดนธรรมดานะคะ เมตรละพันสองร้อยบาทค่ะ ถึงลูกค้าไม่อยู่ก็ทำให้ได้นะคะ ถ่ายรูปส่งทุกวันค่ะ ช่างไว้ใจได้ไม่มีการเบิกเงินก่อนงานนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่อยู่คุณครูไปเที่ยว ช่างก็ทำให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ดูแลให้ทุกอย่างค่ะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้เคียงอยากดูผลงานจริงเชิญดูได้ที่บ้านหัวดูนซอยห้าของเรานะคะ ที่บ้านคุณครูนะคะ อันนี้เป็นงานเทเมื่อวานนี้นะคะ แกะแบบเมื่อเช้านี้ วันหนึ่งสามารถเทได้สี่สิบเมตรนะคะ วันหนึ่ง อันนี้หน้างานอยู่แปดสิบเมตร ใช้เวลาทำงานอยู่ที่สองวัน ตั้งเสาหนึ่งวัน รวมแล้วเป็นสามวันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือว่าอยากทำแบบใช้ความรวดเร็วนะคะ ต้องการเร่งด่วนสามารถติดต่อทีมงานเราได้นะคะ หนึ่งร้อยเมตรใช้เวลาทำอยู่อย่างช้าก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ อย่างเร็วก็ประมาณห้าวันค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียแรงมาก่อมาฉาบอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้แกะแบบออกมาจะเป็นผิวขัดมันเรียบร้อยค่ะ จะแข็งแรงค่ะ ทำทีเดียวก็คือเสร็จเลย ด้านบนจะเหลือหัวเสาโผล่อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะคะ อันนี้ด้านบนจะเหลืออยู่ หกสิบ เซนสำหรับใส่ลวดหนาม ลวดหนามเราจะใส่ให้ที่ สี่ เส้นนะคะ บาง บางจุดก็อาจจะเป็น ห้า เส้น เพราะว่าหัวเสาเหลือไม่เท่ากัน เพราะว่าพื้นที่ลูกค้าไม่เท่ากันนะคะ บางที่ก็ติดรากไม้ อย่างนี้ก็ติดรากไม้ใหญ่ หัวเสาก็จะเหลือสูงหน่อย เพราะว่าขุดลงไม่ได้ ถ้ารวมลวดหนามรวมกำแพงมันก็จะอยู่ที่เมตรห้าสิบนะคะ ความสูงที่เมตรห้าสิบ นี้เมตรละพันสองร้อยบาท ถ้าหนึ่งร้อยเมตรสามารถลดได้เหลือเมตรละหนึ่งพันบาท รวมค่าของค่าแรงนะคะ ลูกค้าสอบถามข้อมูลหรือว่าติดตามผลงานได้ทางเพจของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ